ทิวทัศน์ด้านหลังของตัวตึกใหญ่ เห็นเรือนคนรับใช้และก็เรือนครัว สวยงามคลาสสิกมาก บันไดที่ออกแบบ เรียบง่ายใช้งานได้ดี ผู้ออกแบบ ฉลาดมากที่ใช้พื้นที่ที่จำกัดให้เป็นประโยชน์
แต่แม่เฒ่าจะไม่ทำในหลวงของเขาเรื่องแม่ได้เลย
ทางเข้าโถงชั้นกลาง
มีอาหารที่
นี้โถงชั้นบนโถงบันไดชั้นบน
แม่เฒ่าที่เรียนมาที่
มองไปข้างล่างจะเห็น เรือนคนรับใช้ และเรือนครัว เห็นทางเท้าเชื่อม สองอาคารสวยงามมาก โถงทางเข้า โถงกลาง แทงลูก ในช่วงที่เสด็จ มาที่นครพนม และมีแม่เฒ่าไปถวายดอกบัว ซ้ายมือเป็นโถง แสดงนิทรรศการ
วันนี้พี่มีเรื่องมาเล่าให้น้องๆฟังค่ะ
ศิลปะพื้นบ้าน
น้องต้องชอบแน่ๆเลย เรื่องของในหลวงของเรายังไงคะ น้องๆรักในหลวงมากไหมคะ ค่ะพี่ก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนต้องรักในหลวงมากแน่ๆ เรื่องที่พี่จะเล่าให้ฟังชื่อ
ศูนย์ศิลปาชีพที่นี่มี3แห่ง
ย้อนหลังไปเมื่อ 51 ปีที่แล้ว ของบ่าย
ภาพที่ได้รับคัดเลือกมาแสดง
2198
ประตูทางออกระเบียงด้านทิศเหนือ
ลงสามแยกที่กลางตัวเมืองนคร ในหลวงและ
ห้องโถงกลางสวยงามมาก
เรือพระที่นั่ง
โออา
ประทับแรมณจวนผู้ว่าราชการจังหวัด
สมกับเป็นจวนเจ้าเมือง
เมื่อราษฎรรู้ข่าวก็พากันมา รับเสด็จที่ริมถนนอย่างเนืองแน่น
อันนี้เป็นโถงระเบียงด้านหน้า จะเห็นประตูเป็นรูปแบบประตูฝรั่งเศสหรือเรียกว่าหน้าต่างฝรั่งเศส
ในจำนวนนี้มีแม่เฒ่าตุ้งจันทนิกวัย 102 ปีรวมอยู่ด้วย โดยลูกหลานของแม่เฒ่าได้จัดหาดอกบัวสีชมพูจำนวน3 ดอกให้แก่แม่เฒ่า และพาไปรอที่แถวหน้าสุดเพื่อรับเสด็จอย่างใกล้ชิด เปลวแดดร้อนแรงตั้งแต่เช้าจนสาย เที่ยงจนบ่าย แผดเผาจนดอกบัวในมือของแม่เฒ่าเหี่ยวแห้งโรยรา แต่หัวใจภักดีของหญิงชรายังเบิกบาน
ภาพเก่าๆที่หาชมได้ยาก การรับเสด็จที่สนามหลวงในอดีตหรือที่ตั้งของ
เสียงประชาชนร้องว่า
ศาลกลางจังหวัดนครพนมแห่งใหม่
ในหลวงเสด็จมาแล้ว ในหลวงเสด็จมาแล้ว
อันนี้คือช่องที่เรียกว่าประตูฝรั่งเศส
อากาศที่ร้อนระอุอบอ้าวก่อนหน้านั้น
ระเบียงด้านหน้า เห็นแม่น้ำโขง
กลับเย็นลงทันตาเห็น เพราะพระบารมีของพระองค์
นี่เป็นห้องที่
เมื่อในหลวงเสด็จมาถึงตรงหน้า
ทางจังหวัดเคยจัดให้เป็นที่ประทับแรมของ
แม่เฒ่าได้ยกดอกบัวโรยราสามดอกนั้นขึ้นจดเหนือศีรษะ
สองล้นเกล้า เมื่อปีพ.ศ.
แสดงความจงรักภักดีอย่างสุดซึ้ง
2498 เป็นห้องที่กว้างขวางมาก สองประตูด้านหลังน่าจะเป็นห้องสงฆ์
พระเจ้าแผ่นดินทรงโน้มพระองค์อย่างต่ำที่สุด
ในอดีต แต่ตอนนี้ไม่ได้ปิดให้ใครเข้าชม
จนพระพักตร์แนบชิดกับศีรษะของแม่เฒ่า
พื้นไม้ยังอยู่ในสภาพที่ดีมาก
ทรงแย้มพระสรวลอย่างเอ็นดู
มีการดูแล ดีมาก
พระหัตถ์ แตะที่มือกร้านคล้ำของแม่เฒ่าอย่างอ่อนโยน
ประตูช่อง โค้งผูกกระจก เป็นเอกลักษณ์ของอาคารชั้นบนและตึกนี้ด้วย
ไม่มีใครรู้ว่าทรงกระซิบคำใดกับแม่เฒ่า
ห้องเคยประทับ
แต่แม่เฒ่าจะไม่มีวันลืมตลอดชีวิตของแม่เฒ่าได้เลย พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ได้ต่อชีวิตแม่เฒ่าให้ยืนยาวด้วยความสุขอีก3 ปีเต็มๆ แม่เฒ่าตุ้งจันทนิก
ประตูในห้องนี้ เป็นหน้าต่างไปในตัวคือสูงจดพื้น
ได้อายุขัยให้โลกชราอย่างสงบ
ด้านนี้เปิดออกสู่ระเบียงที่ใหญ่มาก
ด้วยอายุได้ 105 ปี
การฟ้อนต้อนรับเสด็จในครั้งนั้น ชาวบ้านแต่งตัวพื้นเมืองรับเสด็จ คิดว่าอันนี้จะเป็นชาวไทยย้อ